สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็อยู่ในรายการ Mr. P นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod One Piece ดาวน์โหลด mod One Piece แล้วก็รีวิวสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่รีวิวมาละเอียดมาก โอเค ผมเข้าไปที่วิดีโอของผมก่อนนะครับ โอเคครั้งที่แล้วนะครับก็จะเป็น Minecraft One Piece นะครับใช่ไหมครับ Minecraft One Piece นี่ครับ นี่ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ วิธีการโหลดก็คือ มันจะโหลดเหมือนกัน <coughs> วิธีการโหลดใช้เหมือนกันนะครับ ผมจะทำลิงก์ตัว mod ให้ดูนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ให้กดมุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดโดยตรงนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Dropbox นะครับ โอเค ตอนนี้ครับ intro เริ่มได้เดี๋ยวนี้เลย intro โอ้มาสักที โอเค หลังจาก intro นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการทำกันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว EF File Explorer นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขอหาตัวไฟล์แป๊บนึงนะครับ นี่ครับตัวไฟล์อยู่ตรงนี้ครับ <coughs> ไอสองตัวนี้นะครับ เราจะได้มาเป็นไอนี้คือตัว mod ส่วนผลปีศาจ28 ผลนี่คือตัว texture pack นะครับ มันมีไม่ถึง 28 ผลหรอกครับ อย่างแรกที่เราต้องทำคือเราต้องแตกไฟล์เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นตัว mod นะครับ แตกไฟล์เลย ครับ ก็แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ที่สำคัญก็คือตัวนี้ ไอตัว main เนี่ย แต่ว่า ผมเอามันออกมาข้างนอกแล้วเพราะว่าไฟล์ผมจะเต็มแล้วไง นี่ กดไปแล้วก็คุณก็โหลดตัว Block Launcher ของ 0.14.1 มานะครับ แล้วก็ตัว Minecraft 0.14.1 มานะครับ 0.15 ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่เป็นตัวเต็มนะครับ เข้าไปในนี่นะครับ ผม Import มาเรียบร้อยแล้ว ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ส่วนของตัว Texture Pack ให้คุณกดไปที่ Texture Pack นะครับ Texture Pack นะครับนะสมมติอันนี้ไม่มีนะ โอเค วิธีการเอากดที่บวกนะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ของคุณอยู่ที่ไหน ของผมอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ย้ำนะครับ เข้าไปที่ .zip ครับ นี่ครับ ไม่ใช่ซิปกางเกงนะซิปที่มันไอเนี่ยครับ 2.0 เอาอันนี้เข้ามาครับ แล้วก็บวกอีกอันนึงก็คือ ผลปีศาจ28 ผลออกครับ แค่นี้ครับ ตัวของผมจะมีตัว Too Many Item ด้วยนะครับ Too Many Item โหลดจากไหนนะครับ โหลดจาก Play Store นะครับ หรือว่ามันโหลดมาจาก My Goodness โหลดมาจาก Play Store นะครับ มีชื่อว่า Toolbox นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง world นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ และผลปีศาจก็คือเมื่อเราจะกินผลปีศาจ ความหิวเราจะต้องไม่มีนะครับอุ้ยก็จะต้องน้อยครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะปรับนิดนึงนะครับ โอเค ผมแหลกนะครับ เพราะตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ แล้วก็ My goodness โอเคนะครับ นี่จะเป็นพวกของต่างๆนะครับ ถามว่าฮาคิมีไหมมีครับฮาคิครับ งั้นผมจะแสดงให้ดูเป็น ผลของ ใครเนี่ย ของ S แล้วกันนะ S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  ผลเมละเมละ อ่ะ นี่คือผลเมละเมละนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทำไมมันแหลกครับ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่คือผลเมละเมละ ถามว่าผลปีศาจเอามาจากไหนนะครับ เอามาจากของพวกนี้ครับ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนนะ อยู่นี้มา ใช่ใช่นี่ กล่องนี้คือกล่องใช้วิธีทำคือทำอย่างนี้นะครับ กล่องเงิน วิธีทำคือทำอย่างนี้ กล่องเงินมีโอกาสได้ผลของหนวดขาวนะครับส่วนกล่องทองมีโอกาสได้ของดีๆเยอะนะครับ งั้นผมจะเสกของทองมา กุญแจวิธีคราฟก็คือทอง3อันนะครับ โอกาสที่จะได้ก็จะเยอะอยู่นะครับ ถ้าเป็นของทอง แต่ว่าถ้าโอกาสของหนวดขาวจะได้เป็นกล่องเงินนะครับ ว่าง โอเคพอแล้วเวลาเปิดก็คือใช้กุญแจเปิด นี้ผลเมละเมละ ผลอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮิเอเหรอลืมแล้วผลอะไร ไอ้นี้ผลของ ชิซารุผลโฮรุนี่ผมไม่แน่ใจ อันนี้ก็อันนี้ละ อันนี้ อันนี้ละอันนี้ น้ำคือหมายความว่าอ๋อ texture pack ไม่โหลดชิบหาย ขอตัดคลิปแป๊บครับ เอาล่ะมาแล้วครับนี่ครับ ผลของรอนั่นเองนะครับ ผมที่ผมกินใน EP 1นะครับ ผลน้ำแข็งมั้งผลอะไรวะไม่รู้แหละ เปิด ผลอะไรนะฮิเอะฮิเอะ ซึเกะซึเกะอันนี้ก็อะไร ไม่มีอะไรอันนี้ ชิซารุอันนี้ อันนี้ อันนี้ ผลน้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่ผลสายฟ้าในตำนานนี่หว่า นี่คือผลที่เอโอ้ย my goodness พลังที่จะได้ก็คืออ๋อผลน้ำแข็งของไอ อาโอคินั่นเอง และนี่คือพลังของอาโอคิ จะเป็นไอเอท อู้อู้ กลายเป็นเอลซ่าไปแล้วเรา อันนี้ก็คือผลไอบอลโอ้ แหลกมาก นี่คือผล เอ้ยไม่ใช่ อุ้ย ระเบิด นี่ก็คือ ไม้ วิธีล้างผลปีศาจก็คือ มันต้องใช้นมนะครับ นม ไม่รู้นมนี้จะใช้ได้ไหม รู้แต่นมที่ใช้ได้มันอยู่ในมอดนี้ คือนมนี้นั่นเอง โอเค ต่อไปจะรีวิวผลเมละเมละก็คือผลไฟของแอส My goodness กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ ฮิกัน นี่ก็คือผล อันนี้คือระเบิด แหลกเลย แหลกเลย นี่คือ มันจะเป็นไอเนี้ย ก็คือเป็นไฟนั่นเอง สมมติจะใช้กับเจ้านี่ มา อันนี้ก็หมัดไฟ ส่วนนี้ก็คือ ไฟโลกัน อย่างนี้มันจะตามเรา แล้วก็ กินนม ส่วนผลรอก็น่าจะรู้อยู่ในคลิป ส่วนผลนี้ก็คือผลโฮรุโฮรุ อ๋อ ผลของไอตุ๊ดอะชื่ออะไรนะ ฮอร์โมนอะที่มันใช้ฮอร์โมน นี่คือฮอร์โมนอะไร น่าจะฮอร์โมนตัวใหญ่ๆแข็งแรงแล้วมั้ง skin ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้คือ Energy Hormone คือฮอร์โมนเร็ว ใช้ฮอร์โมนร่วมกันได้นี่ อันนี้กลับร่างนะ ไม่รู้แหละ กินนมกันเร็ว จะรีวิวผลสุดท้ายคือผลของชิซารุนะครับ ผลแสง ไม่ก็ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัววาร์ปนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ค่อยดีเลย นี่คือดาบของชิซารุถือแล้วจะได้ strength 4เลยทีเดียวเชียว นี่คือระเบิดชิซารุ